บ่มี
เอากลับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเบคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเบก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปเอาหน่อไม้ไล่พี่น้องอยู่ อัตตปือพี่น้องเอ้ย อยู่สนามไซเนาะ แล้วก็ได้ตำบักหุ่งตอนแลงพี่น้องเอ้ย บ่แม่นตอนแลงแล้วเนาะตอนมืดแล้วเนาะตอนค่ำแล้ว แล้วก็ต้มหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันแซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ย น้องหน่อไม้ไล่ อืมอืม อืม อืม แซ่บเว้ย ว้า อืม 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 แล้วก็มีแมงจีคาม ผักเราก็มีหลายแนว อืม อืม ต้มยังบ่อยากจืดปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย อืม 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 ใส่น้ำปูพี่น้อง ยอดบักหุ่งต้ม
มันยัง เอ็มแก้วเบิดแน่จ้ะเป๊ะ โอ้
ฮะ
มันมาเอ็มแก้วเบิดแน่จ้ะโ
เอาหมูเอ็มเกียว
เอ็มแก้ว
เม็ดนี่
เนี่ยเนี่ยห้วยผักตะบัง โม่ผักตะบังมาซ่า
ลงสร้าง ฝานเกลียวดิ
สร้างเพื่อเจ้า
ตามมา
Anjing ton mak kok kong penuhnya mana kok ikan hiu. Sok loh hiu. Hiu ของเรา เอ้พวกไอ้สัตว์ไอ้สูตรอันเมื่อนะได้ยาบอกก็จะเป็นเมื่อนะ แม่ไอ้ทอยย้อยกายกายนี่โอ้มาหมด
อืม ปล่อยนะ
เวลูเจ้าแล้วเลอะ ต้มตบังบ่มาหดบัดจันมาจังตบังบ่ไปไปไปห้อย คุณมาบ่ตุ ยามนี่โอ้บ่หินเอก
อยู่แบบนี้บางเดืองอาจารย์บรีเนี่ย ออเฟมาเวอร์ อะไรเบอร์ เออสมบูรณ์จะทำดึก ความน่า ว่าเมียที่เรื่องอะไรกายโลเซนสาม
โอ้เราแล้ว เจ๊โก้ เป็นอาเชื่อมตานมันบ่มาเชื่อมอุ้มมันก็จะ เต็ก อันโน้นอันโอ้ยบ่อาเชื่อมตัว จึงเกี่ยว สร้าง เอ ลักโพนเกบา ร่างไอ้นี่ กูเรื่องอะไรมันบุตรวังบุยโคเกี่ยว
อืม อืม
แม่งก็อ่ะ อามามันจะจะจุด
อืม เนาะ น่าเป็นเอ้ย แซ่บหลาย ขี้มูกจนย่อยเนาะ แมงจีคาม
โอ้สุดยอดสุดยอด นี่คือตักคนนี้
อืมช่วย
อืม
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 นั่ง